สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาเป็นชุดประกอบส่งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่บ้านฝายตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียวนะครับผม
บ้านฝายพญานาค
บ้านฝายพญานาคนะครับผม นี่ก็มาเป็นชุด3แผงปั๊ม1แรงนะครับผม ประกอบพร้อมส่งเรียบร้อยนะครับผมเป็นแผง โมโน 385 วัตต์จิงโกะ full cell นะครับผมนี่3แผงตัวนี้ก็อยู่ขั้นตอนการลองปั๊มนะครับผม อันนี้ก็เจ้าของแกก็เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมน้ำจะไหลแล้วตรงนั้นจะเป็นอินเวอร์เตอร์กำลังลองปั๊มนะครับผมว่าติด ใช้งานได้ปกติ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นภายในของอินเวอร์เตอร์ เราต่อให้แบบนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ ทางเจ้าของแกขอมานะครับผมแกอยากได้กับน้ำไหลนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดขั้นตอนการ test ปั๊มนี่เปิดปุ๊บ ติดนะครับผมนี่ หน้าจออินเวอร์เตอร์ก็จะขึ้นเป็นโวลต์เท่านี้เท่านั้นนะครับผมอยู่ที่แดดด้วยนะครับผมไปดูน้ำไหลครับผม อันนี้ก็ลองน้ำจากโอ่งนะครับผม วิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ติดตั้งเบื้องต้นนะครับผมนี่ อันไหนเสียบครับผมเสียบยังไงก่อนเอาแผงเสียบกันก่อนครับผม เอาแผงเสียบกันนะครับนี่ ตัวผู้เข้ากับตัวเมียของอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมอันนี้ เสียบไปแล้วครับผมนี่ เสียบเสร็จแล้วนะครับผมให้นำสายจากอินเวอร์เตอร์ เอามาครับเอามาเสียบเลย นี่เอามาเสียบกันแบบนี้นะครับผมเหลืออีกสายนึงครับผม ไปเดินไปเสียบครับ อันนี้ เสียบไม่มีผิดนะครับผมสำหรับแผงของโซล่าเซลล์บังคับให้ถูกอย่างเดียวนะครับผมนี่ ขั้นต่อไปนะครับผมเราจะไปเสียบสายปั๊ม นี่เราก็จะมาเสียบสายปั๊มนะครับผมสายปั๊มนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ไม่ได้ต่อไว้แบบนี้นะครับผมก็สามารถเรามาต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงสีแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดขอไว้แบบนี้นะครับผมลองเสียบให้ดูครับผมเสียบยังไง สายสีแดงก่อนสายสีแดงก็เสียบเข้ากับตัวสีแดงนะครับผม สายสีขาวทีนี้ สายสีขาวก็เสียบเข้ากับสายสีขาว สายสีดำครับผมเสียบเข้า เสียบ7ทีน้ำไหลนะครับผมเอาเปิดสวิตช์ ทีนี้เราจะไปดูทางตัวปั๊มนะครับผมว่าน้ำมันไหลเลยไหมนะครับผมเสียบ7ที นี่ครับผมจะพามาเดิน มาดูตัวปั๊ม นี่นะครับผมเสียบ7ทีน้ำไหล สำหรับท่านใดที่สั่งไปก็ ท่านก็จะมีหน้าที่แค่ ทำโครงสร้างวางแผงนะครับผมแล้วก็ลงท่อบาดาลนะครับผมถ้าไม่ทำโครงสร้างก็วางไว้ที่พื้นมันก็ไหลแบบนี้สวัสดีคุณลุงเจ้าของครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ได้สั่งของจากทางอำนาจโซล่าเซลล์ไว้เนาะครับผมก็มาส่งให้ตามที่สั่งไว้นะครับผมเป็นปั๊ม1แรงแต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผม
ครับ
ให้ปั๊มแรงครึ่งมาเลย 1,100 วัตต์นะครับผมตอนแรกแกสั่ง 750 วัตต์อันนี้ก็เอาไปติดเองนะครับผม ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็ดูจากวิธีการติดตั้งแล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับผม
ครับครับ
ส่วนตัวก็เคยใช้ของโซล่าเซลล์แต่ใช้เป็นแผงเดียวนะครับผม
ครับ
โอเคครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับผมที่เลือกใช้บริการจากอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดนะครับผม FC ท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งชุดนี้นะครับผม สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0829463084 นะครับผม